สวัสดีค่ะทาสแมวทุกๆท่านค่ะ วันนี้ดิฉันจะนำความน่ารักของน้องแมวมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะคะ น้องแมวของเรานะคะ ยามค่ำคืนนะคะ น้องก็อยู่กัน อย่างน่ารักเลยค่ะ โดยเฉพาะน้องตัวนี้นะคะ ชื่ออะไรคะตัวนี้เนี่ย ตากลมๆ สีเขียวๆ กลมโตจริงๆ หน้าตาจิ้มลิ้มจิ้มลิ้ม จิ้มลิ้มน่ารักนะคะ ถ้าเหมือนกับคนนะคะ น้องอลิสเนี่ย ก็จะเหมือนกับผู้หญิงที่หน้าตาจิ้มลิ้ม ปากนิดจมูกหน่อย แต่ว่าตาโตนะคะ บุคลิกท่าทางน่ารักน่ารักนะคะ ตัวกลมๆนะคะ ผู้หญิงของเราก็นึกถึงผู้หญิงก็จะมีรูปหน้าที่เป็นแบบ รูปหน้าสั้นๆกลมๆนะคะ แล้วก็แก้มเยอะๆ หน้าตาน่ารักน่ารักนะคะ นี่จะนึกถึงผู้หญิงลักษณะอย่างนั้นนะคะ ผู้หญิงเรานะคะคำว่าสวยกับน่ารักเนี่ย ดิฉันมองว่าถ้าน่ารักเนี่ยมันจะอยู่ได้นานนะคะ แต่สวยนะคะ มันก็จะสวยประเดี๋ยวประดาวนะคะ มันจะอยู่ไม่นานนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่มี หน้าตาน่ารักอยู่แล้วนะคะ ถ้านิสัยน่ารักด้วย น่าคบน่าหาเลยค่ะ เป็นที่เสน่ห์ เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ต้องตาต้องใจเลยนะคะ ผู้หญิงเรานะคะ ถ้ามีนิสัยเฮฮา น่ารัก น่ารักนะคะ แล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเรียกว่า friendly นะคะ มีความเป็นกันเองกับคนนั้นคนนี้ แล้วก็เอาใจใส่คนนั้นคนนี้นะคะ ให้แบบความสนิทสนมนะคะ จนคนบางคนเข้าใจผิดนะคะ คิดไปว่า ผู้หญิงคนนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็เข้าใจผิดคิดว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย ให้ใจกับเรานะคะ แล้วก็บางครั้งก็อาจจะเกินเลยกันนะคะ ลักษณะนี้นะคะกำลังจะพูดถึงสังคมไทยนะคะ ที่ตอนนี้นะคะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป ก็เลยทำให้วัฒนธรรมระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ ไม่ได้มองวัฒนธรรมตรงนี้นะคะว่า เขามีภรรยาอยู่แล้ว มีสามีอยู่แล้วนะคะ บางคนก็แบบ มากระ อะไรอะกระลิ้มกระเหลี่ยนะคะ หรือว่าบางคนก็มาหยอกกันมาแสดงความสนิทสนมกลมเกลียว มาแบบเกินเลยมากกว่าเพื่อนนะคะ ก็ดิฉันคิดว่าบางครั้งนะคะ การที่คนเรานะคะ ประคับประคองชีวิต ประคับประคองชีวิตครอบครัวเนี่ยให้อยู่ในศีลในธรรมเนี่ยมันก็ดีนะคะ เพราะว่า ถ้าเรานะคะ ยึดถือศีลธรรมก็คือศีลห้านะคะ ที่เรา คนไทยเนี่ย คนที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ยค่ะ ที่ยึดถืออยู่เป็นประจำนะคะ ก็คือจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยดำรงอยู่ด้วยความ มีความสุขอะค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปลักทรัพย์หรือขโมยทรัพย์ใคร ไม่โกหก ไม่ผิดลูกเมียคนอื่นนะคะ ไม่ดื่มสุราเมรัยนะคะ อย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นการดีสำหรับเรานะคะ ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ย จะ เป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมนะคะ แล้วก็ไม่อะไรที่จะเป็น พิษเป็นภัยกับตัวเองค่ะ ดิฉันก็ คือตอนนี้นะคะ ก็มอง ดูข่าวหลายๆข่าวนะคะ ที่ คนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ หย่าร้างกัน มันก็คิดว่าเป็นสังคมที่ไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าคนที่แต่งงานมีลูกแล้วนะคะ กรณีเรามีลูกเนี่ย เราก็ควรจะนึกถึงครอบครัวของเรานะคะ มีลูกมีเมียนะคะ ก็มีความรับผิดชอบกับลูกกับเมียแล้วก็ครอบครัวตัวเองนะคะ ไม่ควรที่จะไป มีเล็กมีน้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ดีนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่ามีข่าวมาให้ดูหลายๆข่าวก็เลยมาพูดให้ฟังกันนะคะ นี่น้องเอสมี่นั่งทำอะไรอะคะลูก น้องเอสมี่ ดิฉันเข้าไปในห้องนะคะ น้องเอสมี่เนี่ย ดิฉันให้ออกมาข้างนอกครั้งนึงแล้วค่ะ ออกมากินอาหารนะคะ พอดีน้องหิว พอเมื่อกี้ก็จะออกมาอีกนะคะ เพราะว่าน้อง ไปเคี้ยวอาหารเม็ดนะคะ ก็คือเขาก็พยายามไปกินอาหารนะคะ แต่ว่าเขาเคี้ยวไม่ได้นะคะ เขาก็ต้องการจะออกมาอีกนะคะ มาหาอาหารรับประทานนะคะ น้องอลิสของเราไม่สนใจใครนะคะ ให้เอาอกเอาใจอย่างเดียวเลยน้องอลิสนะคะ น้องอลิสเนี่ยน่ารักจริงๆนะคะ น่ารักมาก เขาไม่สนใจอะไรนะคะ เวลาเอาอาหารไปให้ดิฉันที่บอกไว้หลายๆครั้งแล้วว่าน้องอลิสเนี่ยนิสัยดีจะรับผิดชอบอาหารของตัวเองนะคะ ใครกินเหลือเอาไว้น้องอลิสก็จะคอยเก็บคอยกวาดนะคะ กวาดจนเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่ว่า ไม่เลือกมากนะคะ อะไรก็ได้เขากินทั้งนั้นนะคะ น้องอลิสเนี่ยถ้าเป็นคนก็จะเป็นคนที่ไม่เรื่องมากนะคะ มีอะไรให้กินก็กินนะคะ ส่วนน้องเอสมี่เนี่ย อย่างที่ดิฉันบอกเลยค่ะ น่าจะเป็นเพราะ ฟันของน้องอะค่ะ ที่เคี้ยวอาหารไม่ได้ น้องก็เลยไม่รับประทานอาหารเม็ดนะคะ แต่บางครั้งเขาก็ นี่แบบเนี้ย นี่เขาไอ้นั้นทนไม่ไหวนะคะ เขาหิวอะค่ะ เขาก็เลยลงไปรับประทานอาหารนะคะ ดูสิดิฉันจะถ่ายดูว่าเขาจะกินไปได้สักกี่เม็ดนะคะ เขาก็พยายามเคี้ยวนะคะ ดิฉันแอบดูอยู่นะคะ แอบถ่ายอยู่ นี่เขากินแล้วก็ <laughs> เขาเคี้ยวไม่ได้ ดูเขาสิ พยายามกินนะคะ น้องเอสมี่เนี่ยน่ารักนะคะ น่าสงสารน้อง น้องพยายามกิน พยายามกิน คืออยู่ในห้องอะค่ะ เขาเนี่ย บอกว่าเอาหนูออกไปข้างนอกหน่อย เอาหนูออกไปข้างนอกหน่อย เขาจะออกไปกินอาหารเปียกนะคะ แต่พอดีว่าเขาเนี่ยเมื่อกี้ได้ออกมาแล้วก็เลยไม่ให้ออกแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็พยายามที่จะกินอาหารเม็ดอยู่ ว่าเขาเนี่ยหิวมาก เขาว่าเขาจะกินอาหารเม็ดดูว่าเขาจะกินได้ไหม ปรากฏว่าเขากินไปได้นิดเดียวค่ะ กินไปนิดเดียวแล้วก็ ขึ้นไป สักประเดี๋ยวก็ลงมาใหม่นะคะ เพราะว่าเขาหิว เขาก็มากินอยู่อย่างนี้ค่ะ น้องเอสเม่เนี่ยจะตัวผอมๆนะคะ ผอมกว่าคนอื่นเลยค่ะ ผอมมาก ตัวนิดเดียว มีแต่น้องเอสมี่เนี่ยค่ะที่พยายามที่จะออกมาข้างนอก ออกมาข้างนอกทุกวันทุกวันเลย แต่น้องตัวอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องอลิสนะคะ หรือน้องเอ็ดเวิร์ดเนี่ย ไม่ กวนที่จะออกข้างนอกนะคะ เขาก็อยู่ในห้องตลอดนะคะ เขาก็อยู่ในห้องตามภาษาค่ะ น้องเอสมี่ตัวเดียวอ่ะที่จะออกข้างนอกนะคะ ส่วนน้องเอสเวิร์ดเนี่ย น้องเอสเวิร์ดก็เรียบร้อยนะคะ เวลาดิฉันเข้าไปในห้องหรือว่าคุณพ่อเขาเข้าไปในห้องเนี่ย เขาก็สะกิดให้เล่นนะคะ เขาจะเล่นด้วยตลอด อยากจะเล่นนะคะ อยากจะออกกำลังกาย เขาก็ชอบต่อยมวยนะคะ ชอบออกกำลังกายเหมือนผู้ชายแบบผู้ชายอะค่ะ เรามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราก็ดูน้องเอสมี่กันนะคะ ว่าน้องเอสมี่เป็นยังไงบ้างนะคะ ดิฉันสังเกตดูนะคะ เพิ่งไปตัดขนมานะคะ ขนน้องเอสมี่ก็เริ่มยาวแล้วนะคะ น้องเอสมี่เนี่ยพอขนยาวปุ๊บนะคะ ตัวก็จะพองขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ดูเหมือนกับตัวใหญ่นะคะ แต่จริงๆตัวนิดเดียวดูสิคะ ขนาดเขาขนเริ่มออกแล้วนะคะ แต่ก็ยังเห็นว่าเขาเนี่ยจะผอมมากๆ มีซี่โครงไม่มี ส่วนไหนที่เป็นไขมันเลยนะคะ เพราะว่าน้องเอสเม่เนี่ย ก็คือเขารับประทานอาหารไม่ได้นั่นเองนะคะ ก็หายาบำรุงมาให้เขาบำรุงนะคะ แล้วก็หาอาหารมาให้เขารับประทานนะคะ ส่วนน้องตัวนี้นะคะ ดูตากลมสิคะ ตากลมจริงๆเลย น้องอลิสคะ น้องอลิสขาตากลมจังเลย หนูทำอะไรอะคะ
หนูนั่งอยู่บนหมอนค่ะ หนูชอบหมอนจังเลยคุณแม่ นั่นตัวอะไรล่ะคุณแม่ มันอยู่บนเพดานน่ะ หนูเงยดูหลายครั้งแล้วนะ มันเข้ามาในห้องอีกแล้วนะคุณแม่ คุณแม่ มันเล็กหรือเปล่า นี่นี่นี่ พี่เอสเม่จะออกข้างนอกอีกแล้วคุณแม่ดูสิ นั่งเฝ้าประตูอยู่เนี่ย หนูก็นั่งอยู่บนหมอนเนี่ยพี่เอสเม่ก็ไปนั่งอยู่ที่ประตูเตรียมที่จะออก หนูก็นั่งดูตัวแมลงที่อยู่บน เพดานน่ะ มันจะเข้ามาในห้องหรือเปล่าคุณแม่ ดูพี่เอสเม่สิ ไม่ยอมไปไหนเลยเฝ้าประตูอยู่นั่นแหละ หนูอะเห็นพี่เอสเม่ดูสิตัวผอม หลังโก่งเลยพี่เอสเม่นี่ พี่เอสเม่ ดึกแล้วนะ ไม่ต้องออกแล้ว ค่อยออกพรุ่งนี้พี่เอสเม่ไปลองกินอาหารเม็ดดูสิ นะพี่เอสเม่ไม่ต้องออกแล้วพี่เอสเม่ ค่อยออกพรุ่งนี้นะพี่เอสเม่นะ
พี่จะออกข้างนอกนะคุณแม่ พี่จะออกข้างนอกน้องอลิสพี่จะออกข้างนอกอ่ะคุณแม่จะให้พี่ออกหรือเปล่าอ่ะพี่จะไปรับประทานอาหารนะพี่หิวพี่หิวเมื่อกี้พี่กินยังไม่อิ่มเลยพี่เคี้ยวไม่ได้นะน้องอลิสนะเห็นใจพี่เถอะนะเห็นใจพี่ด้วยนะ แต่คุณแม่บอกว่าไม่ให้ออกแล้วคุณแม่บอกว่าเมื่อกี้พี่ออกไปครั้งนึงแล้วคุณแม่บอกว่าค่อยออกพรุ่งนี้แล้วก็มันดึกแล้วด้วย พี่ก็เข้าใจแล้วเดี๋ยวพี่จะกลับไปนั่งบนโอ่งแล้วเนี่ย พี่รอออกพรุ่งนี้แล้วกันนะคุณแม่อย่าลืมสัญญานะพรุ่งนี้ให้พี่ออกด้วยนะคุณแม่นะ
ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ดูความน่ารักของน้องๆแต่ละตัวนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ แต่ละตัวนะคะ ราตรีสวัสดิ์กันค่ะ ราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ